มีหลายคนเข้าใจผิดนะ คิดว่าการรับงานทั้งของทั้งแรงกับค่าแรงอย่างเดียวเนี่ยมันเหมือนกัน มันไม่เหมือนกันนะวิธีรับงานเนี่ย การตีราคา เดี๋ยวไปดูว่ามันต่างกันยังไง ที่วันนั้นนะทำคลิปไปเนี่ยคือการรับงานทั้งของทั้งแรงนะ เพราะว่ามันมีค่าวัสดุแสนหนึ่งใช่ไหมค่าแรงห้าหมื่น อันนี้เป็นตัวเลขสมมุตินะย้ำอีกทีตัวเลขสมมุติ ค่าความเสียหายวัสดุ ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าดำเนินการ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่าแรงเรา ค่าความรับผิดชอบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือการรับงานทั้งของทั้งแรง ยกตัวอย่าง อย่างการรับสร้างบ้านหลังหนึ่งอย่างเงี้ย อันนี้เอาไปใช้ได้นะ แต่อาจจะต้องปรับเปลี่ยนตัวเลขให้เหมาะสมกับเรา ส่วนการรับงานกับบริษัทที่มีใบ บี โอ คิว ทุกอย่างหายหมดเลยนะ เหลือเฉพาะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าเป็นใบ บี โอ คิว อ่ะ เพราะว่าเขาจะมีช่องให้ใส่ค่าดำเนินการใช่ไหม สิบเปอร์เซ็นต์ นอกนั้นจะเป็นปริมาณงานใช่ไหม เป็นตารางเมตร ทีนี้เราเป็นผู้รับเหมา เราก็ต้องบวกเข้าไปในตารางเมตรนั่นแหละ เราถึงจะอยู่ได้นะ สมมติว่าคนงานเราเนี่ยฉาบปูน คนหนึ่งเนี่ยฉาบปูนค่าใช้จ่ายค่าแรงคนงานเราหนึ่งร้อยบาท สมมตินะ ตารางเมตรละหนึ่งร้อยบาทเนี่ย ถ้าเราไปตีตารางเมตรละหนึ่งร้อยบาท เราก็ไม่ได้อะไรเลย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องตีไปเป็นประมาณ ตัวเลขสมมุตินะ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ มันถึงจะได้ส่วนต่างตรงนั้น เราถึงจะมีค่าตอบแทนนะ เพราะใบ บี โอ คิว เนี่ยค่าแรงเราไม่มีแน่นอน คือเราต้องทำงานด้วยด้วยไง เขาคิดมาเป็นตารางเมตรให้เราไง เพราะฉะนั้นเราต้องซ่อนไอ้ รายได้เราเนี่ยอยู่ภายในตารางเมตรน่ะเราไปตีงาน สาเหตุที่ว่ามันเหมือนกันไม่ได้ก็เพราะว่าไอ้การรับงานเฉพาะค่าแรงเนี่ย มันไม่มีค่าของเข้ามาเกี่ยวข้องอ่ะ ความเสี่ยงมันก็น้อยลง ความรับผิดชอบก็น้อยลง เพราะถ้าเรารับทั้งของทั้งแรงเนี่ย ที่ต้องคิดเปอร์เซ็นต์ละเอียดแบบนั้นก็คือ เรารับไปเนี่ยบางทีงานหนึ่งทำสองสามเดือน เกิดเหล็กขึ้นราคา มีวัสดุอะไรขึ้นราคามาเนี่ย มันก็ต้องคือเราต้องรับผิดชอบอ่ะไอ้ส่วนต่างที่มันต้องแพงขึ้นอย่างเงี้ย คือเจ้าของบ้านเขาไม่มายุ่งเกี่ยวแล้วไง เนี่ยคือความรับผิดชอบของเราอ่ะ มันเป็นความเสี่ยงอ่ะ ส่วนค่าแรงอย่างเดียวเนี่ย เราของหมดของอะไรเราไม่ต้องวิ่งซื้อนะ ในกรณีที่พูดเนี่ย คือเราทำงานอย่างเดียวเลย ทำงานฉาบปูนก็ฉาบปูนอย่างเดียว เข้าแบบก็เข้าแบบอะไรแบบเนี้ย ของขาดก็สั่งให้เจ้าของหรือเจ้าของบ้านหรือเจ้าของงานไปจัดหามาให้เรา มันต่างกันไง ถ้าเรารับทั้งของทั้งแรงเนี่ย คนงานทำของเสียหาย เราก็ต้องรับผิดชอบ ของขาดนิดหน่อยเราก็ต้องวิ่งซื้อ เห็นไหมมันต่างกัน เพราะฉะนั้นการตีราคางานมันเหมือนกันไม่ได้ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง ปริมาณคนงานของเราด้วยนะ เปอร์เซ็นต์ต้องปรับเปลี่ยนตรงที่ว่าบางคนมีคนงานสิบคน บางคนมีคนงานแค่สองสามคน ความรับความรับผิดชอบมันต่างกันไง เพราะฉะนั้นมันเหมือนกันไม่ได้นะ เราต้องไปประยุกต์ใช้เอานะ ไอ้ที่น้าทำมาทั้งหมด